ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆในการจัดสร้างเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ รุ่นลาภ ผล พูนทวีนะครับ หรือนะครับ เหรียญหล่อโบราณต้องบอกอย่างนี้นะฮะ เป็นการเหรียญเป็นการจัดสร้างเหรียญหล่อโบราณนะครับ ตามที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้วสองตอน นะครับ วันวันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ ครับหลังจากที่เราได้ผ่านวาระ พิธีการเททองหล่อนำฤกษ์ไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ นะครับณประรำพิธีมณฑล นะครับวัดไทยน้ำนะครับ บ้านไทยน้ำ อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดแรกนะครับวัดแรกที่หลวงพ่อเงินนะครับ พุทธโชตินะครับ ท่านได้ เคยมาอยู่จำพรรษานะครับก่อนที่จะอธิษฐานจิตแล้วหักกิ่งโพ นะครับแล้วก็ไป ข้ามฟากต้องบอกงี้ข้ามฟากข้ามฟากแม่น้ำนะครับข้ามฟากแม่น้ำไป ไปยังวัดบางคลานนะครับ อันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลกันเพราะว่าวันวันนั้นนะครับวันนั้น เป็นตรงกับวัน ละสังขารนะครับหรือวันมรณภาพครบร้อยร้อยครบร้อยหนึ่งร้อยสามปี นะครับครบหนึ่งร้อยสามปีนะฮะก็ปรากฏว่า นะครับเลขท้ายเลขท้ายรัฐบาลนะครับตัวบนออกศูนย์สามนะครับ นะครับแล้วในพิธีนั้นบวงสรวงช่วงเช้านะครับมีจุดประทัดกันเลขหางประทัดนะครับก็เลขห้าเจ็ดก็หวย นะครับลอตเตอรี่ก็ออกเจ็ดห้าก็ มีศิษยานุศิษย์นะครับก็ร่ำรวยกันไป นะครับสำหรับผมนี่ไม่ได้เล่นนะครับเป็นคนไม่ได้เล่น นะฮะก็เลย ได้แต่อืมเป็นไปได้ เรื่องที่ไม่น่าจะบังเอิญให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้ ผมจะมาอัปเดตข้อมูลให้ให้เห็น นะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวอย่างเหรียญก่อนอันนี้เป็นกราฟิกนะ นะครับเป็นกราฟิกที่ให้เห็นก่อนอันนี้เป็นรายการ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นี่ ก็คือ เหรียญนะครับเหรียญ เนื้อเงิน องค์ทองคำองค์ท้าวเวสเนี่ยเป็นทองคำอันนี้เขาเรียกกันเหรียญเหรียญสองสองชิ้น นะครับ ก็หมายถึงว่าเขาหล่อหล่อเหรียญเนี่ยไว้ไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็หล่อองค์พระทะองค์องค์องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอีกส่วนหนึ่งแล้วก็นำเข้ามาประกบนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญสองส่วนสองชิ้น นะครับก็ให้ศึกษากันนะครับให้ได้ เผื่อท่านใดสนใจจะสั่งจองเดี๋ยวตอนท้ายตอนท้ายผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับศูนย์จองเจริญพร นะครับที่เป็นร่วมเป็นสถานบุญกระจายบุญให้ นะครับตอนนี้เหรียญจริงอ่ะถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ตัวอย่างเหรียญจริงถ่ายรูปไปเมื่อวันพุธที่สิบสี่กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าเดี๋ยวผมรอรอตัวอย่างเหรียญจริงมานะครับรอตัวอย่างเหรียญจริงมาก่อน นะครับก็อันนี้โชว์โชว์ให้เห็น งานกราฟิกก่อนนะครับที่เขาทำออกมานะครับอันนี้เป็นลงยาลงลงยาราชาวดี นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ <coughs> เนื้อเงินลงราชาวดีก็ไม่ต้องตกใจคำว่าราชาวดีก็คือ อ่าก็จะมีพื้นสีแดงเป็นหลักนะครับพื้นสีแดงเป็นหลักแล้วอันเนี้ยองค์องค์เนี้ยจะมีหลายสีหน่อย นะครับก็เรียกว่าลงยาราชาวดีนะครับก็ สังเกตเอานะครับ นะอันนี้เราให้ มาอัปเดตข้อมูลให้ดูตรงนี้ก่อน นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องทำ paper ทำ paper เนื้อหาสาระรายละเอียดที่ต้องบันทึกเอาไว้เนื่องในวันที่เราเททองหล่อหลอม นะครับ พระชุดนำฤกษ์กันพระชุดนำฤกษ์นะฮะว่าวันนั้น ได้เหตุได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ให้แล้วนะครับ ได้บันทึกเหตุการณ์ไว้โดยลำดับแล้วให้ได้ศึกษาได้เห็นกัน นะครับทั้งการ เจริญพระพุทธมนต์พระสูตรพระปริตรนะครับ นะครับแล้วก็แต่บางท่านเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นคลิปบวงสรวงในช่วงเช้า นะครับพอดีผมไป survey บริเวณรอบนอกมาก็เลยยังมาไม่ทัน นะครับก็พอดีในรายการไม่ได้บอกเนาะ ในหมายกำหนดการไม่ได้บอกว่ามีบวงสรวงด้วยผมก็เลยพลาดตรงนี้ไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับก็ได้ได้เห็นกันแล้วก็มี คลิปหลายๆตัวที่ สมาชิกในกลุ่มช่วยกันลง นะครับ แล้วก็ที่ผมทันก็คือการบวงสรวง การจุดเทียนชัย การเททองหล่อหลอมนำฤกษ์นะครับแล้วก็การกดปั๊มขึ้นองค์พระนะครับกดปั๊มขึ้นองค์พระในในพิธีนำฤกษ์ก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมกับ พระปิตานะครับพระปิตาหลังค่อมเดียของ หลวงพ่อโครน วัดบางแฟะรัฐกันตันประเทศมาเลเซีย นะครับอันนี้ผมได้ได้ได้ลำดับเหตุการณ์ไว้จนถึงไฮไลท์ของงานก็คือของฟรีก็มีในโลกก็คือการแจก เหรียญหล่อนำฤกษ์นะฮะในวันนั้นนะครับอันนี้แหละคือตรงประเด็นที่ผมจะต้องหยิบยกนำมากล่าวถึงนะครับแล้วต้องทำ paper ด้วยเพราะก็จะมีเนื้อหาสาระมีมวลสาร มีเนื้อหากระแสเชื้อส่วนผสม นะครับช่อชนวนสายสูตรตะกรุด นะครับ แล้วอีกหลายๆประเด็นนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตนำพระนะครับนำพระต้องบอกอย่างนี้นำพระที่ แจกฟรีในวันวันงานเนี่ยไปถ่ายรูปก่อนนะครับพอดี ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ทำช็อตตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ เป็นรายละเอียดความก้าวหน้าของกราฟิกตัวอย่างนะครับ สองจุดสอง นะครับ ก็เนื้อนวะตัดช่อ นะครับ นะครับอันที่ที่บอกตัดช่อนี่ก็คือเนี่ยฮะเห็นไหมคุณเห็นกั้นช่อไหมตรงนี้ นะครับ ก็ก็มีตัดช่อทิ้งเอาไว้ให้ให้รู้ว่าเป็นเหรียญหล่อ นะครับ ก็ชมตรงนี้ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้อง จะต้องนำเสนอนะครับ เป็นช็อตๆให้ นะครับ ก็คือเหรียญเหรียญหล่อนำนำนำฤกษ์วันนั้นเนี่ย นะครับ ก็จะมีเนื้อนวะโลหะด้วย นะครับ เนื้อนวะโลหะเนี่ยจำนวน จำนวนการสร้างและแจกในในพิธีเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยองค์นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงชุบเงินนะครับ เนื้อโลหะเนี่ยชุบเงินนะครับ อีกเก้าสิบเก้าองค์ก็คือรวมแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้ก็แจกเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็จะมี มีมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับ แล้วอีกเนื้อหนึ่งที่แจกแจกโดยทั่วไปเนี่ย นะครับ ก็เนื้อโลหะชุบชุบเงินนะครับ เนื้อโลหะชุบเงินเนี่ย ไม่มีหมายเลข ไม่มีต่อโค้ดต่อหมายเลขนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยรายละเอียด ถามว่าทำไมต้องมาคุยรายละเอียด เพราะตอนนี้เหรียญจริงออกแล้ว ผมสัมผัสจับต้องแล้วนะฮะ แล้วก็เหรียญอยู่ในมือแล้วนะครับไซซิ่งขนาดองค์พระนี่ผมวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าตรงเนี้ยเท่าไหร่ ขอบเว้าตรงเนี้ยเท่าไหร่กระสอบอ่าข้างศอบข้างศอบไม่ใช่กระสอบนะครับข้างศอบแล้วตีโค้งตรงเนี้ยเท่าไหร่ นะครับ ความสูงความสูงนะฮะ ก็ตรงตรงไปจนถึง ถึงด้านบนองค์พระเนี่ยเท่าไหร่นะฮะก็คือตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเท่าไหร่ผมวัดเรียบร้อยแล้ว อ๋อตรงนี้ผมยังไม่ได้วัดเนาะไม่เป็นไร นะครับซุ้มซุ้มองค์พระที่ผมไม่ได้วัด นะครับ เดี๋ยวไปเพิ่มเติมให้ได้เพราะตอนนี้ทำ paper แหละ นะครับ paper ทำเสร็จแล้วแต่ผมยังไม่ได้ก๊อปออกมานะครับ รวมถึง เทวศิลป์นะครับ เทวศิลป์ตรงนี้นะครับ พญาปุริศาสตร์นะครับ ยักษ์กินผี นะครับตรงนี้บริวารของท้าวเวสสุวรรณบริวารบริวารของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดตนก็แต่ใน ในบริบทเนี่ยเขาจะเกิดเอ่ยถึงอินอินทะอินทะนะครับ ชื่ออินทะแต่จริงๆเนี่ยในมหาสมัยเนี่ยจะบอกบอกชื่อทั้งยี่สิบแปดมาอ้าวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ทำข้อมูลตรงนี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็หนุมาน ชันพมร นะครับ ก็คุณกระบี่ถือว่าขัน นะครับ พระอักขระตรงนี้ นะครับ ตรงเนี้ยผมถอดไว้ให้แล้ว นะครับ ด้านหลังความหมายตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องมาคุยกัน นะครับ ตรงนี้เราต้องมาคุยกันหนึ่งนู้นหนึ่งนี้ นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตให้ดูให้ดูความก้าวหน้าก่อน นะครับ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะหายไปหลายวัน นะครับพอดีมีภารกิจมีงาน นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกสองวันเนี่ย ผมน่าจะมีงานอยู่จังหวัดสระแก้วอีก อ่าพระโพเขากินกลางมาจองตัวแล้วนะครับ ว่าช่วยไปทำประวัติให้หน่อย ช่วยไปเขียนประวัติให้นิดนึงไม่รู้จะนิดขนาดไหน เพราะว่า ผมผมไม่ชอบเขียนเล็กๆซะด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ศึกษาไว้นะครับ อันนี้ <coughs> เป็นคอนเทนต์ที่ทางทีมงานก็ทำออกมาแล้ว และอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมที่ผมไปเปรยไว้ว่า เออ ผมจะต้องทำงาน นะครับ แผ่นปั๊มต้องบอกงี้ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขอขอแทรกขึ้นมาว่า แผ่นปั๊มอันเนี้ย นะครับ อ่าผมได้มาแล้ว แต่ เพราะว่าอยู่ในงานพุทธวิเศษใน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 พิธี นะครับ อยู่ในอยู่ในพิธีด้วยแผ่นปั๊มอ้าว แผ่นปั๊มท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่ะรวม อ่ะตัวนี้ นะครับแผ่นแผ่นปั๊มนี้ นะครับ ผมได้มาแล้ว นะครับ ได้มาแล้วอย่างที่ผมบอกอะผมอยากจะวัดไซซิ่งตอนนี้วัดไซซิ่งไปแล้ว นะครับ ก็ขนาดประมาณหกเซนคูณเก้าเซนประมาณนี้ นะครับหกเซนหกเซนก็หกสิบมิลลิเมตรนะครับเก้าเซนก็ประมาณเก้า เก้าสิบมิลลิเมตร นะครับ อันนี้วัดเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งสำคัญ พระอักขระอ่าพระอักขระและองค์ยันที่ปรากฏ นะฮะเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันนะครับอ่ะ เป็น <coughs> สอง part แล้ว นะครับ เป็นสอง part ที่ ผมจะแนะนำให้เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นองค์ความรู้นะ ว่าเขานำเอาพระอักขระคาถาอะไรมา ที่มาที่ไปของพระคาถาเป็นยังไง นะครับ องค์ยันที่ที่ปรากฏ นะครับอ่ามีจริงๆนะ อ่าผมบอกไว้นิดหนึ่งก็ได้เขามีองค์ยันปุ้ยข่ายนะครับปุ้ยก่วยเขาเรียกปุ้ยก่วยก็ได้ปุ้ยข่ายก็ได้ปุ้ยก่วย นะครับ <coughs> หรือยันแปดทิศยันธาตุแปดทิศ นะแล้วก็มีเสือคาบดาบไว้สี่มุมด้วยแทนธาตุทั้งสี่ นะครับ ก็ มีคติธรรมความเชื่อของศาสตร์จีนโบราณมามาผสม รวมอยู่ด้วยอ่ะนะตอนนี้ผมให้มาดู นะครับ <coughs> เหรียญก่อน เหรียญกราฟิกตัวอย่างก่อนนะครับ ดูความสวยงามอ่ะ แสดงว่าผมข้ามข้ามไปนิดนึงเมื่อกี้ นะครับอันนี้สีเขียว สามจุดสาม อันนี้สีเขียวสองด้านอ่ะขอขอย้อนกลับไปนิดนึงเพราะว่า ส่วนนี้หน้า อ่าอันนี้ รายการที่ สามจุดสาม ก็จะมีนะครับจะมีสีแดง <coughs> นะครับมีสีแดง นะครับเนื้อเงินลงยาสีแดงทั้งสองด้าน นะครับอ่าอีกองค์หนึ่งจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับน้ำเงินดูความสวยงามก่อน นะครับ อีกเนื้อหนึ่งสีเขียว นะครับแต่เป็นรายการ สามจุดสาม เหมือนกันนะครับแต่ให้เลือกได้นะครับเลือกได้ นะครับเลือกได้ว่าจะชอบแดงชอบน้ำเงินหรือชอบเขียว นะครับอันนี้ผมมาอัปเดตข้อมูลให้ดูแล้วเดี๋ยวเหรียญจริงมาเมื่อไหร่ เราก็จะมาโชว์กันมาโชว์กันแล้วเดี๋ยวเรามี เรื่องที่ต้องคุยกันนะ เรื่องที่ต้องคุยกันเกี่ยวเรื่องเทวศิลป์อะไรพวกนี้นะ นะครับ ก็ อัปเดตข้อมูลให้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามี รายละเอียดอ๋อผมยังมีเรื่องพระเกจิคณาจารย์ด้วย นะครับพระเกจิคณาจารย์ที่จะมา นั่งปกปลุกเสกนะครับ อธิษฐาน จิต บริกรรมภาวนาแผ่เมตตาบารมีธรรม นะครับอันเนี้ยวันนั้น เสร็จจากงานหล่อหลอมเทนนำเลิกนี่ผม แวะ นะครับแวะไปกราบนมัสการ หลวงพ่อพิมพ์นะครับหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ ลูกศิษย์ลูกศิษย์สายหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับหลวงพ่อนาย อินทสโลนะครับอินอินทศิโรนะครับวัดวัดบ้านแจ้งสายจิ้งจกมานั่งคุย สนทนาธรรมกับท่าน นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะมานั่งปกปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ด้วย นะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ อันนี้ผมผมให้ดูกราฟิกก่อนนะ นะครับอ่าผมแสดงว่าผมไม่ใช่สอง part แล้วเดี๋ยวผมจะต้องมีสองช็อตเดี๋ยวจะนำเสนอนะครับเพราะเรามีเวลานำเสนอนะครับ นะฮะก็ให้ดูนะครับ ความสวยงาม ตรงปกนะครับต้องบอกอย่างนี้ปงตก ตรงปกนะครับเหรียญเหรียญที่ออกมากับ เอ่อกราฟิกกับเหรียญเหรียญจริงเนี่ยเขาตรงปกเหรียญถือว่าโอเคสวยงามนะครับรับได้ยอมรับกันได้ นะครับอันนี้สามจุดสิบ นะครับอันนี้ก็ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับก็ให้ดูเลือกเอานะครับมีถูกมีแพงนะครับ มีถูกมีแพงการจะสร้างก็ไม่ได้มากมายนะครับก็อยู่ในหลักพันต้นหลักร้อยไปปลายก็มี นะครับ ไม่กี่ร้อยเหรียญก็มีสามร้อย สามร้อยกว่าสามร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าชอบ เนี่ยราคาหกร้อยก็มี นะครับราคาหกร้อยก็มีไม่ได้ว่าแพง นะครับ สามารถจับต้องกันได้ นะครับสัมผัสจับต้องกันได้นะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้อ่าเนื้อนวะเนื้อนวะนี่ โอ้อันนี้เนื้อวะองค์ทองคำให้จำนวนการจัดสร้างเก้าช่ออ๋อเป็นช่อโอเค สามจุดหนึ่งห้า เป็นช่อนวะ ก็แพงหมื่นหนึ่งนะครับทนบาท ทนหนึ่งบาทนะครับให้ดู ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้ นะครับ อ่าผมทิ้งท้ายไว้ให้ อ่าทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไม่ตรง ผมขอขยับกล้องนิดนึง นะครับผมทิ้งท้ายไว้ให้ก็ศูนย์จอง <coughs> นะครับเดี๋ยวหาว่าไม่ให้ศูนย์จองไม่มีเบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็คุณกมลหุ่นทองก็หุ่นแผนนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หก เก้า หนึ่ง สองนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หก เก้า หนึ่ง สองนะครับ คุณมัติกาภัยคำนามหรือคุณน้องมัติกาพระใหม่ก็ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปดนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปดนะครับคุณศรีวงศาเสนานุชนะครับหรือจรเจริญพรพระใหม่สายบุญนะครับก็ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม ห้า สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม ห้า สาม หนึ่ง หก แปด นะครับก็เดี๋ยวว่าไม่มีเส้นทางในการติดต่อให้นะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ได้ สมาชิกท่านใดมาเป็นสะพานบุญให้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศให้ทราบกันนะครับ ก็ดังนั้นวันนี้นะครับก็วันนี้เราก็คงนะครับ นะคง ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอน ตอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้านะครับข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลให้นะครับเกี่ยวเรื่อง เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณโณเนี่ยครับรุ่นลาภ ผล พูนทวี นำเลิกนะครับนำเลิกอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะเนื้อโลหะจุ๊บ เงินนะครับที่แจกฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขนะของฟรีก็มีในโลกนะครับก็แจกกับ ผู้ที่มาร่วมพิธีกรรมโดยทั่วไปจำนวนจัดสร้างประมาณห้าร้อยองค์ นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เหรียญเนื้อนวะโลหะ นะครับเนื้อนวะโลหะก็จำนวนหนึ่งร้อยองค์นะครับเนื้อชุบเงินจำนวนเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยสองรายการหลังเนี่ย นะครับมีค้นมีหมายเลขนะครับก็เดี๋ยวจะ นำไปถ่ายรูปก่อนแล้วก็เอามาคุยกัน นะครับ แผ่นปั๊มนะครับผมโชว์แผ่นปั๊มให้ดูแล้ว อันเนี้ยมีนัยยะความหมายยังไงแล้วก็จัดสร้างยังไงขนาดไซซิ่งผมได้แล้วนะครับอักขระเลขยันต์เดี๋ยวผมถอดออกมาหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับแล้วก็ลำดับต่อไปก็ไล่นามพระเกจิคณาจารย์ นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คดูให้ว่าเขามีอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรมานะครับจะรีบ มานำเสนอนะครับสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ